ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ นี่คือผม ZEMI9 อีกครั้งแล้วนะครับผมก็วันนี้ครับเราอยู่ในช่วงแนะนำ mod กันอีกครั้งแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้นะผมนะ mod ที่เราจะมาแนะนำเนี่ยเป็น mod เกี่ยวกับการที่จะทำให้ผู้เล่นนะครับเล่นเกมง่ายขึ้นเองครับผมนะหรือเป็น mod ที่ผมแนะนำนะครับให้โหลดตอนต้นเกมเลยผมนะหรือว่าโหลดในเหล่า mod pack แรกๆเลยนะครับเพราะว่าจะทำให้เกมคุณเนี่ยเล่นง่ายมากขึ้นแล้วก็สนุกมากขึ้นนั่นเองครับ โอเคครับมาสู่ mod แรกนะครับผมนะโดย mod นี้นะครับมันจะเพิ่มข้างๆของเรานะผมนะทำให้เราเห็นนะครับว่าตอนเนี้ยที่เราเล่นอยู่เนี่ยมันมีสิ่งของอะไรบ้างนะครับที่อยู่ในเกมนะผมนะแล้วถ้าเกิดเราลง mod เนี่ยมันก็จะขึ้นเหมือนกันนะครับผมนะว่ามีอะไรบ้างนะครับอยู่ในนี้แล้วถ้าเกิดเราอยากรู้นะครับว่าอะไรครับยังไงทุกคนให้เอาเมาส์นะครับไปชี้นะผมนะแล้วก็กดคลิกขวานะครับมันจะแสดงนะผมนะว่าสิ่งของนั้นที่เราชี้เนี่ยมันสามารถเอาไปทำอะไรได้ในอนาคตนะครับหรือถ้าเกิดเรากดตัว R เนี่ยมันก็จะแสดงวิธีการ craft แล้วก็วิธีการหาของสิ่งของนั้นนะครับว่าเราจะทำยังไงครับถึงจะได้มันมานั่นเองครับผมนะเรียกว่าเป็น mod ที่จะช่วยทำให้เราหาของได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับสำหรับคนที่อาจจะไม่รู้เรื่อง craft ของมากขนาดนั้นเองครับผม โอเคครับในตัว mod ที่สองเนี่ยผมนะทุกคนเคยไหมครับเวลาที่เราจะ craft ของเยอะๆเนี่ยต้องกดคลิกขวาทีละครั้งทีละครั้งทีละครั้งตามจำนวนที่เราต้องการนะครับซึ่งมันเสียเวลามากหรือไม่ก็ต้องกดคลิกซ้ายในการแบ่งแบ่งนะครับซึ่งมันก็เสียเวลาเหมือนกันแต่สำหรับ mod นี้นะครับแค่เรากดคลิกซ้ายค้างนะทุกคน mod มันนะครับจะทำการแบ่งสัดส่วนของให้เราได้อย่างพอดีเป๊ะๆเลยนะครับทำให้เราสามารถ craft ของในปริมาณได้ที่เยอะๆนะครับแบบไม่เสียเวลาเลยนั่นเองครับผม โอเคครับใน mod ที่สามนี้นะครับเป็น mod ที่จะเปลี่ยน ยู ไอ ของเรานะครับหรือหน้าเก็บของของเราเนี่ยให้มันสวยขึ้นนะครับก็คือถ้าเกิดทุกคนเห็นนะครับบล็อกเนี่ยเกิดเราวางไว้นะครับเราเอาเมาส์ไปชี้เนี่ยมันจะมีการขยายใหญ่ขึ้นนะครับทำให้เราเห็นว่าเราเลือกบล็อกไหนอยู่นั่นเองครับผมแล้วก็ถ้าเกิดเราขยับซ้ายขวาผมนะหรือการขยับเมาส์ยังไงก็ช่างครับพวกสิ่งของหรือ item ที่เราเลือกไว้นะครับมันจะมีการขยับตามแรงโน้มถ่วงหรือแรงเหวี่ยงนั่นเองครับผมและที่สำคัญเลยนะครับพวกของ item ที่เป็นของ enchant นะครับก็จะมีเอฟเฟกต์ตามหลังนะผมนะตามที่ทุกคนเห็นเลยนะครับเรียกว่าสีสันสวยงามมากทำให้การเก็บของเราไม่น่าเบื่อแล้วก็หาของได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ โอเคครับใน mod ที่สี่นี้นะครับจะเป็น mod เกี่ยวกับการเก็บของนะทุกคนเราจะนะครับจะไม่จำเป็นต้องไปเก็บของทีละชิ้นสองชิ้นแล้วนะครับเราสามารถเลือกเก็บได้ในทันทีนะผมนะโดยการที่กด shift แล้วก็คลิกเมาส์ซ้ายนะครับแล้วก็ลากเลยผมนะเป็นการเก็บของที่ไวมากนะครับผมแล้วก็เราสามารถจัดเรียงของได้ด้วยการกดตรงสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับมันก็จะทำการแยกของให้เราแบบชัดเจนแล้วก็สวยงามมากเลยครับก็มีหลายแบบหลายสไตล์ให้เลือกนะครับก็อยู่ที่ทุกคนเลยนะครับว่าชอบการเก็บของแบบไหนหรือก็ชอบหน้า ยู ไอ แบบไหนนะครับก็ลองไปเลือกเล่นเลือกใช้ดูได้นะครับผมนะ โอเคครับก็มาสู่ใน mod ที่ห้าแล้วนะครับผมผมว่า mod เนี้ยเป็น mod ที่ใครหลายๆคนต้องการเลยนะครับเพราะมันสามารถทำให้เราเห็นได้นะครับว่าบล็อกนั้นนะครับเราต้องใช้ item ไหนในการขุดนะครับไม่ว่าจะเป็นดินก็ต้องใช้พลั่วหญ้าก็ต้องใช้ของต่างๆตามที่มันบอกนะครับมันจะมีขึ้นข้างบนให้เราเห็นอย่างนี้เลยครับและที่สำคัญนะครับเราสามารถเห็นเลือดมอนได้ด้วยนะครับว่า monster นะครับมีเลือดอยู่เท่าไหร่นะผมนะก็เหมาะมากๆสำหรับคนที่จะเป็นมือใหม่หรือว่าจะเอาไปลงใน mod pack นะครับเพราะว่าเผื่อจะไม่รู้ครับว่า item ใหม่ที่เสริมเข้ามาต้องใช้อะไรขุดเจ้า mod นี้ก็จะบอกเราเองครับว่ามันต้องใช้ item ไหนในการทำลายหรือขุดนั่นเองครับ โอเคครับใน mod ต่อไปนี้นะครับผมว่าใครหลายๆคนต้องการรวมถึงผมด้วยนะผมใช้บ่อยแล้วก็ชอบมากเลยนะครับเพราะมันจะทำให้เราเห็นนะครับว่า enchant แต่ละอย่างของผมนะมันมีความสามารถพิเศษอะไรนะครับคือเราไม่ต้องไปค้นหาในเน็ตหรือค้นหาในวิกิอีกต่อไปแล้วครับว่า enchant แต่ละอย่างทำอะไรนะครับเพราะว่าใน mod นี้นะครับผมมันทำการเขียนไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วครับว่า enchant อันไหนเนี่ยครับมันมีความสามารถพิเศษอะไรและสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับก็ตามนี้เลยเรียกว่ามีประโยชน์และก็ดีมากๆเลยครับนะ โอเคครับใน mod ที่เจ็ดนี้นะครับก็เป็นหนึ่งใน mod ที่ผมชอบมากอีกแล้วนะครับนะเรียกว่าช่วยชีวิตผมได้เยอะจริงๆครับคือนะครับเป็น mod เกี่ยวกับการ enchant นั่นเองครับคือเราสามารถวางของแล้วก็วาง lapis ได้เลยนะครับตามที่ทุกคนเห็นนะครับแล้วสามารถรีนะผมนะรีเจ้า enchant ได้นะครับถ้าเกิดเราไม่ชอบ enchant ไหนแล้วก็รีรีจนกว่าจะเจออันที่เราถูกใจนะครับโดยมันก็จะเสีย lapis นะครับหนึ่งอันต่อการรีหนึ่งครั้งแล้วก็เสียเวลลงไปนิดหนึ่งเป็นเล็กน้อยลงไปนั่นเองครับผมนะในการเอ่อรีของต่อหนึ่งครั้งนะครับก็เรียกว่าช่วยชีวิตได้เยอะแล้วก็ทำให้เกมเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ โอเคครับส่วนใน mod ที่แปดนี้นะครับเรียกว่าเป็นอาจจะไม่ได้ช่วยมากขนาดนั้นนะผมนะเรียกว่าเพื่อเพื่อความสวยงามของกันนะครับแล้วก็เพื่อความสะดวกของเรานะครับเอ่อเราสามารถนะครับหมุนรอบตัวเองได้นะครับอย่างที่คนเห็นเลยเป็นสามร้อยหกสิบองศานะครับโดยการกด เอฟ ห้า เพียงครั้งเดียวแล้วก็ขยับเมาส์เลยนะครับไม่จำเป็นต้องกด เอฟ ห้า ย้ำๆนะผมนะแล้วก็ข้างหน้าข้างหลังไม่จำเป็นแล้วนะครับเรากดแค่ทีเดียวแล้วก็สามารถขยับมุมกล้องได้รอบตัวตามที่ทุกคนเห็นเลยนะครับเรียกว่าเป็นมุมกล้องอิสระสามร้อยหกสิบองศานั่นเองครับ โอเคครับแล้วก็เดินทางมาถึงใน mod ที่เก้าแล้วนะครับต่อไปนี้นะครับเราไม่จำเป็นต้องถือโทเทมในมือขวาหรือมือซ้ายสักมือหนึ่งอีกแล้วนะครับว่านะครับในช่องสล็อตเก็บของของเราเนี่ยจะมีช่องที่ใส่สามารถใส่โทเทมเข้ามาได้นะผมนะเรียกว่าสะดวกมากเลยนะครับทำให้เราสามารถถือโล่หรือถืออะไรในการต่อสู้พร้อมกับมีโทเทมอยู่ในตัวด้วยนะครับหรือถ้าเกิดทุกคนอยากใส่ไว้ไว้เนี่ยทุกคนก็สามารถถือโทเทมแล้วก็กดคลิกขวาได้เลยนะครับมันก็จะไปเป็นสร้อยคอให้เราแบบนี้แล้วผมเรียกว่าสวยแล้วก็เท่มากเลยครับแล้วก็ช่วยชีวิตได้เยอะแล้วก็ดีสุดๆเลยนะครับนะโหนี่อวยสุดเลยเนี่ย โอเคครับเราไปเดินทางสู่ mod สุดท้ายแล้วนะครับที่เป็น mod ที่ใครหลายคนต้องการรวมถึงผมด้วยนะครับก็คือเป็น mod ที่เมื่อเราตายนะครับของเราจะไม่หายทุกคนเราจะกลายเป็นศพอยู่อย่างนี้นะครับแล้วเราก็สามารถเดินมาเก็บของได้นะครับโดยการจะเก็บทีละชิ้นก็ได้หรือเราจะกดตรงนี้ทีเดียวเลยก็ได้นะครับก็ทุกอย่างที่เราสวมใส่ไว้ตอนเราตายนะครับมันก็จะเด้งกลับเข้าตัวให้เหมือนก่อนตอนก่อนเราตายเลยนะผมนะเรียกว่าเป็น mod ที่ดีแล้วก็สะดวกมากๆผมว่าใครหลายคนต้องการรวมถึงผมด้วยนะครับไม่ว่าผมเล่น mod pack ไหนเนี่ยผมต้องมี mod นี้ติดตัวไว้ตลอดเลยนะครับ โอเคครับก็จบไปแล้วนะผมนะสำหรับสิบ mod นะครับเรียกว่าเป็น mod พื้นฐานที่ควรโหลดไว้นะผมนะก็ถ้าถูกใจหรือชอบใจนะครับก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมนะแล้วก็ถ้าอยากให้มี part ต่อไปหรืออยากให้มีเอ่อการเอา mod แนวไหนเนี่ยครับมาแนะนำก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับว่าอยากได้ mod แนวไหนหรือว่าอยากให้ผมทำไอ้เจ้าแบบนี้นะครับเป็น part ที่สองก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับแล้วก็ท้ายสุดนี้หวังว่าทุกคนจะเอ่อได้ประโยชน์หรือก็ได้อะไรจากคลิปนี้ไปนะครับนะแล้วก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์หรือกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพราะตอนนี้ช่องเราจะพัน sub แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมานะครับผมนะก็ต่อไปนี้จะพยายามทำคลิปให้บ่อยขึ้นแล้วก็จะพยายามตั้งใจทำคลิปมากขึ้นนะครับผมนะแล้วก็ฝากไปดู live stream ทาง TikTok ด้วยผมนะชื่อช่อง ZEMI9 นะครับเผื่อใครว่างๆผมนะจะไลฟ์ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับเวลาหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปนะผมนะก็ฝากด้วยผมก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็ไปเจอใหม่คลิปหน้าผมวันนี้ก็บ๊ายบายจ้าไปเจอกันนะครับ
So bright, hearts in the moonlight. We walk.